One News ตรงไปตรงมา
ก้อนดินร่วม 200 ก้อนที่วางเรียงรายอยู่นี้ เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของอาสาสมัคร โครงการอาสาสร้างบ้านดินให้ประเทศไทย วันนี้เป็นการสร้างห้องสมุดดินและชั้นวางหนังสือ ให้โรงเรียนวัดสัมมกัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน 65 คน ครู 3 คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีฐานะยากจน70%ครอบครัวหย่าร้าง และมีเด็กต่างด้าว 12 คน ซึ่งครูเป็นผู้รับภาระทั้งหมด โครงการห้องสมุดดินและชั้นวางหนังสือทำจากดินร่วนปนทรายผสมแกลบ ยำจนส่วนผสมเข้ากัน นำเข้าพิมพ์และตากแดดจนแห้ง ใช้เวลา 10 วัน หัวหน้าศูนย์อาสาบ้านดินไทยบอกว่า นอกจากราคาจะถูกกว่าปูนแล้ว ยังมีอายุการใช้งานนานนับพันปีเลยทีเดียวค่ะ
ต้องบอกว่าบ้านดินจริงๆ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นฉนวนนะครับเขาป้องกันให้ความร้อนความหนาวเนี่ยไม่ให้เข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยู่ในบ้านดินจะค่อนข้างเย็น ต้องบอกว่าบ้านปูนเนี่ยมีอายุประมาณ 100 ปี แต่บ้านดินเนี่ยเขามีอายุได้ถึง 1,000 ปีนะครับอยู่ได้นานกว่า ถ้ามีการดูแลรักษาอยู่ได้นานมากครับ
กิจกรรมนี้ช่วยให้อาสาสมัครเข้าใจคำว่าการให้มากขึ้น และยังสร้างความสามัคคีให้กับครอบครัวและเพื่อนๆ โดยบางคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ก็จริงๆก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างแต่พอมาถึงก็โอเคได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำยังไงเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็รู้สึกแบบคนเนาะมันแบบคือลองที่คุยเมื่อเช้าคือต่างคนต่างมาจากคนละที่อะค่ะก็คือหลากหลายมาก
ก็อยากสอนให้ลูกรู้เรียนรู้การเหมือนกับว่าช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาเรียนรู้กับการอยู่กับธรรมชาติแบบได้เหยียบดินเหยียบอะไรบางคนแบบอยู่บ้านที่กรุงเทพอาจจะไม่เคยได้เหยียบดินเลอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากวันนี้อาสาสมัครบางส่วนจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อเก็บรายละเอียดและร่วมสร้างห้องเก็บของให้กับโรงเรียนอีกด้วย
One News ตรงไปตรงมา